ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับก็ได้มีการร่วมกิจกรรมนะครับในพื้นที่ของจังหวัดพังงานะครับก็คือกิจกรรมพัฒนาศักยภาพสตรีชมรมเพื่อนกันพัฒนันเพื่อนเราครับ สำหรับบรรยากาศนะครับของงานนี้นะครับคุณผู้ชมครับโดยทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาครับนายไพรัตน์เพชรยวนและก็นายอรรถพล ไตรศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพังงาเขต1ได้มีการเดินทางไปยังอานานาแกรนด์รีสอร์ทจังหวัดพังงาครับเพื่อที่จะร่วมในงานกิจกรรมพัฒนาศักยภาพสตรีเสริมสร้างความรักความเข้าใจและสามัคคีในระดับชุมชนภายใต้โครงการเสริมพลังเครือข่ายพลังสตรีซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-30 มิถุนายน 2568 ครอบคลุมเป้าหมายทั้ง 8 อำเภอในพื้นที่จังหวัดพังงาครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีนายอำเภอท้ายเหมืองอาจารย์ไพศาลรอบคอบอาจารย์เรวัตแซ่ลิ่มและก็นายสนองคล่องสมุทรผู้อำนวยการสถานศึกษาได้มีการร่วมแบ่งปันประสบการณ์และก็แรงบันดาลใจถ่ายทอดข้อคิดและก็แนวทางการพัฒนาเครือข่ายสตรีอย่างยั่งยืนนะครับ ภายในงานก็จะมีทางด้านของ การบรรยายนะครับเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจกิจกรรมเวิร์กช็อปกลุ่มสัมพันธ์กิจกรรมกลุ่มส่งเสริมนะครับในเรื่องของการสื่อสารการสร้างความเข้าใจที่เกิดความหลากหลายรวมไปถึงการวางตัวและการปรับตัวในสังคมที่เปลี่ยนแปลงได้มีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์และก็บรรยากาศภายในงานเนี่ยก็บอกว่าเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับเป็นกันเองสนุกสนานสะท้อนถึงพลังของความมีมิตรภาพความร่วมมือและก็ความพร้อมของสตรีจากทุกชุมชนในพื้นที่นะครับที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนในงานนี้ครับ ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงานะครับก็ได้มีการร่วมกันทางด้านของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการจัดโครงการสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพครอบครัวที่ดีขอไปครับครอบครัวที่ส่งผลกระทบนะครับต่อเศรษฐกิจและสอดคล้องกับวัฒนธรรมวิถีชีวิตพื้นถิ่นที่เชื่อมโยงกับด้านของโซเชียลมีเดียนะครับโดยนะครับงานนี้เนี่ยเขาบอกว่านะครับเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านสุขภาพและเศรษฐกิจของครอบครัวผ่านการเชื่อมโยงองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมวิถีชีวิตชุมชนและการใช้สื่อโซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์โดยจัดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ 17-18 มิถุนายนที่ผ่านมาและก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับจากหลากหลายทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอาสาสมัครสาธารณสุขสื่อมวลชนรวมไปถึงนะครับนักสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียปราชญ์ชุมชนนักสุขภาพและประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้าร่วมนะครับโดยงานนี้เนี่ยเข้าร่วมกันงานนะครับที่โรงแรมบอแสนวิลล่ารีสอร์ทอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาครับ สำหรับโครงการดังกล่าวครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าได้รับการสนับสนุนงบประมาณมาจากกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดพังงาประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 จำนวน 110,000 นะครับขอไปครับจำนวน 141,760 บาทครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งก้าวสำคัญของจังหวัดพังงาในการขับเคลื่อนนโยบายสุขภาพเชิงรุกโดยอาศัยองค์ความรู้จากชุมชนผสานพลังของสื่อดิจิทัลเพื่อที่จะมุ่งสู่การเป็นสังคมสุขภาวะอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับโดยทางด้านของงานนี้ก็บอกว่าเป็นชื่อโครงการอบรมสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพครอบครัวที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจและสอดคล้องกับวัฒนธรรมวิถีชีวิตพื้นถิ่นที่เชื่อมโยงกับการปฏิบัติการด้านโซเชียลมีเดียนั่นเองเป็นชื่อโครงการยาวๆมากเลยครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเชื่อว่าคนที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยก็ได้รับความรู้นะครับอย่างเต็มที่เลยทีเดียวเพราะว่าเป็นการเขาเรียกว่าในถ้าเห็นจากผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยนะครับก็มีทั้งหลากหลายวัยที่มาร่วมแต่ที่สำคัญก็คือสอนในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียให้ปรับตัวเข้าทันกับยุคสมัยนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ